สวัสดีครับพี่น้องพันธมิตรและพี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินทุกท่านครับ เจอกันช่วงบ่ายนะครับก็ถือว่า อากาศดีนะครับวันนี้แดดร่มลมตกนะครับไม่ร้อนรุ่มจนมากเกินไป แต่ก็มีหลายๆคนนะครับร้อนรุ่มจนอยู่ไม่ติดแล้วครับพี่น้องด้วยกระแสโหวตโนที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับ เจ๊ตานะฮะพี่น้องพันธมิตรจาก จังหวัดระนองนะครับเจ๊ตาเจ้าของแพปลาที่จังหวัดระนอง ได้ส่งปลาแดดเดียวมาให้พี่น้องได้รับทานที่มัคควาน2 ลังใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ เรื่องการติดป้ายคุยกันไม่จบ ผมสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับ ไอ้คนที่คิดว่าจะประจบสอพลอเจ้านายก็ทำไปก่อนเขาเรียกว่า อะไรล่ะสุภาษิตมันจะมีอยู่ว่า นายว่าขี้ข้าพลอยอ่ะพี่น้องเรายังมีข้าราชการแบบนี้อยู่อีกเยอะนะครับ พี่น้องครับ เราเดินทางมาถึงตรงจุดนี้ทั้งที่ว่าเราไม่ได้คิดนะครับว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น การต่อสู้ของพี่น้องพันธมิตรที่เริ่มต้นเนี่ยมาจากการที่ออกมาปกป้องผืนบ้านปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากการรุกรานของเขมร จนรัฐบาลหนีปัญหาแก้ปัญหาไม่ตก แล้วก็ออกมาด้วยวิธีการบอกว่าคืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วก็ไปเลือกตั้ง เป็นการทิ้งภาระให้กับประเทศชาติบ้านนี้เมืองนี้กันต่อไป ส่วนตัวเองจะกลับเข้ามาหรือไม่ตัวนี้ไม่สนขอให้ตัวเองได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ในขณะที่รักษาการอยู่ก็ยังดีแล้วใช้ประโยชน์จากการที่เป็นรัฐบาลรักษาการนี้ไปแสวงหาอำนาจในการหาเสียงตรงจุดนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่านี่คือระบบการเมืองไทยยังอยู่ในวังวนน้ำเน่าอย่างไม่รู้จบรู้สิ้นกันสักทีพี่น้อง ป้ายหาเสียงผมก็ดูนะฮะ วันนี้รูปลิงรูปสัตว์ต่างๆที่เราปล่อยออกไปตามถนนหนทางนี่มีความรู้สึกจริงๆนะครับว่าหล่อกว่านักการเมืองที่ลงสมัครเกือบทุกเขตเลย นะฮะสะดุดตามาก และสมมุติว่าถ้าผมเป็นกรุงเทพมหานครหรือพรรคหรือว่าผู้มีเป็นเจ้าหน้าที่นะครับป้ายที่ผมจะเก็บก่อนเพื่อนเนี่ย พี่น้องรู้ไหมครับผมจะเก็บป้ายใคร ไม่ใช่พรรคเพื่อฟ้าดินหรอกครับผมจะเก็บป้ายมีอยู่ป้ายหนึ่งทำให้ลูกหลานพี่น้องตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ พี่น้อง มันอยู่แบบนี้ เด็กตกใจร้องห่มร้องไห้กันเป็นแถว บางลูกก็ปวดหัวบางลูกก็ขับรถมือเดียวซ้ายไม่ไปขวาไม่ไปกูจะไปตรงกูจะชนข้างหน้าอย่างเดียว พี่น้องลองนั่งรถกับคนขับแบบนี้เอาไม่เอาพี่น้องทางโค้งก็ไม่โค้งให้เนี่ย นะครับก็พากันลงเหวเป็นภาพที่น่ากลัว นะครับ น่ากลัวกว่าสัตว์ของเราอีกน่ากลัวกว่าอะไรล่ะตัวเงินตัวทองของเราอีกด้วยซ้ำทำไมไม่ไปเก็บ นะเห็นแล้วอเนจอนาถใจนะครับก็เข้าตำราที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นั่นแหละไม่ต้องสั่งหรอกก็คิดว่าคงจะประจบประแจงเอาอกเอาใจนักการเมืองบางกลุ่มที่ยังมีอำนาจอยู่นะครับสังคมเรามันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นะถือว่า ลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ช่วยช่วยกันไป เราฝากความหวังกับใครไม่ได้นะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือความซ้ำซากจำเจในระบบราชการในระบบการเมืองไทยและระบบสังคมไทยที่เราเห็นกันมาอย่างต่อเนื่องและถึงคราวแล้วครับการโหวตโนเที่ยวนี้นะครับพี่น้องครับผมพูดอยู่บนเวทีนี้เสมอว่าเป็นการชิงบ้านชิงเมืองออกมาจากวงจรอุบาทที่นักการเมืองได้สร้างกงล้อประวัติศาสตร์ที่เลวร้ายไว้กับประเทศไทยพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องทางใต้ครับ อันนี้อยากจะบอกตรงๆเลยว่าถึงพี่น้อง เราไม่ได้ไปบอกว่าไม่ให้เลือกใครท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกใครก็ได้ แต่ถึงที่สุดแล้วประชาชนนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของตนเองประชาชนต้องลุกขึ้นมาปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง เราเคยมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่เป็นที่คาดหวังของพี่น้องคนใต้ เราเคยมีนักการเมืองหลายๆคนที่เป็นที่คาดหวังของคนใต้และเราก็คิดว่าเขาเหล่านั้นก็เป็นคนดีเราก็ให้โอกาสเขาในการทำงานพี่น้อง ผลสุดท้าย มันเป็นวิทยาศาสตร์เรื่องการทำงานมันไม่ใช่เรื่องความเชื่อ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหันมามองด้วยเหตุด้วยผลว่าสิ่งที่เราให้โอกาสเข้ามาเป็น10 ปี 10 ปี 20 ปีตั้งแต่ปู่ย่าตายายพ่อแม่เป็นต้นมาจนถึงบัดนี้มีอะไรดีขึ้นบ้างไหม กลับกลายเป็นการขยายพันธุ์ของการโกงกินให้ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นมีการต่อเติมต่อยอดต่อเชื้อความเลวร้ายในระบบการเมืองโดยเฉพาะปักใต้อย่างรุนแรงมากอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน พี่น้องครับ ถึงเวลาแล้วจริงๆขอให้พี่น้องช่วยคิดและเอาความคิดนี้แหละ ไปช่วยคิดกันต่อ เราท้อกันไม่ได้สังคมต้องเดินหน้าต่อไปและไปอยู่ในสังคมที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับพี่น้องจะเลือก คนที่รักพรรคที่ชอบเราก็ไม่ว่าแต่ขอให้กลับมามองว่า ประเทศชาติและแผ่นดินไทยและสถาบันที่เราเคารพรักนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเอาไว้อยู่เหนือความเป็นเพื่อนความเป็นพรรคพวกทั้งหมดเลยครับ ขอให้อำนาจของประชาชนเป็นพลังที่บริสุทธิ์ที่มาคัดง้างการทุจริต พี่น้องคนใต้ที่มีความรู้สึกว่ามีภูมิปัญญามีภูมิความรู้ มีความตื่นตัวทางการเมืองมากที่สุด เป็นที่ชื่นชมของบุคคลทั่วประเทศ วันนี้เป็นที่จับตามองว่าไอ้การตื่นตัวทางการเมืองนั่นน่ะมันจะเป็นปรากฏการณ์ออกมาเป็นรูปธรรมในวันที่3กรกฎาคมที่จะมาถึงด้วยการโหวตโนหรือไม่เพราะว่าถ้าเราตื่นตัวทางการเมือง ไม่หลงอยู่ในอำนาจลาภยศสรรเสริญหรือตกอยู่ในขบวนการของการถูกชักนำชักจูง ในขบวนการของการเมืองทั้งหมดเราต้องการการเปลี่ยนแปลง และคนที่เปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนนี่แหละครับไม่ใช่นักการเมือง ทำไมผมจึงพูดอย่างนี้ เราเคยเห็นนักการเมืองคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆเพื่อสังคมบ้างไหม การแก้กฎหมายแต่ละฉบับเขาต้องการแก้กฎหมายเพื่อผลประโยชน์ของเขาเองทั้งนั้นไม่ว่าพรรคไหนยามที่เข้ามาเป็นรัฐบาลยามที่เข้ามามีอำนาจ พี่น้องครับกราบวิงวอนใช้ความคิด อย่าใช้ความรู้สึก ความรู้สึกเรามีความสนิทสนมกับหัวคะแนนกับความเอื้ออาทรของคนในพื้นที่ ฝากไว้คำสุดท้ายว่าขอให้คิดถึงประเทศชาติและสถาบันเราก่อนนะครับก่อนที่จะคิดถึงคนที่ท่านรักคนที่ท่านรักก็จริงแต่ถ้าทำร้ายประเทศไทยท่านจะเอาอีกหรือไม่ อาจจะดีกับเรา อาจจะช่วยเหลือเรา อาจจะให้การสนับสนุนเราเกือบทุกอย่างไปงานบุญงานบวช ท่อน้ำประปาตันก็ช่วยเหลือเราแต่เขาได้อำนาจจากเราไปแล้วเขาไปโกงกิน ด้วย การใช้อำนาจในทางมิชอบทำให้เกิดความสูญเสียของประเทศชาติ ขอให้คิดครับฝากให้คิด พี่น้องจะไม่เลือกโหวตโนก็ได้ไม่เป็นไร เราให้สิทธิ์ เราให้ท่านคิด ว่าแผ่นดินนี้บ้านนี้เมืองนี้ ใครเป็นผู้กำหนด จะให้คนประชาชนแค่ หยิบมือเดียวก็คือนักการเมืองแล้วยามที่นักการเมืองจับมือผสมพันธุ์กันเนี่ยความเลวร้ายมันบังเกิดไปทุกหย่อมย่าเหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้พี่น้อง ขนาดยังไม่มีการเลือกตั้งนะพี่น้อง เขามีการประสานงานแบ่งปันสรรแบ่งสรรผลประโยชน์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นการดูถูกประชาชนล่วงหน้า เป็นการไม่เห็นหัวประชาชน แล้วนักการเมืองเหล่านี้แหละครับที่มองว่าประเทศไทยนี้เป็นของกูคนเดียวประชาชนคนอื่นมีสิทธิ์แค่ไปลงเสียง ในวันเลือกตั้งแค่นั้นหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของกูคนเดียวชาวบ้านไม่เกี่ยวพี่น้องจะยอมไหม ครับ ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องต้องตัดสินใจเอง พวกผมและพี่น้องที่อยู่ที่มัคควานและพี่น้องที่รณรงค์อยู่ในขณะนี้ ก็พยายามทำงานกันเต็มที่เหน็ดเหนื่อยกันทุกส่วน นะครับ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่แต่ละจังหวัดยอมรับว่าเหน็ดเหนื่อยในการต่อสู้โดยเฉพาะพี่น้องในทางภาคใต้ เราต่อสู้กันหลายชั้น มีขบวนการทำลายล้าง อย่างกรณีที่มีเกิดเหตุระเบิดที่เชิงสะพานมัคควานเมื่อคืนวันก่อน มีพี่น้องตำรวจนะครับ ส่งข้อความมาให้ผมจากหาดใหญ่ บอกว่า มีพี่น้องที่เคยต่อสู้กันมากับพวกเรานี่แหละ ใช้กระแสเรื่องเหล่านี้ว่าพันธมิตรสร้างภาพให้เกิดปรากฏการณ์ระเบิดขึ้นเองพี่น้อง มีการทำลายล้างถึงขนาดนั้นผมว่าถ้าเล่นกันแบบนี้มันเล่นกันแรงเกินไป นะครับ ดูถูกประชาชนดูถูกศรัทธาดูถูกความถูกต้องของพี่น้องที่ออกมาต่อสู้เพื่อความถูกต้องและเป็นธรรมให้กับสังคมนี้บ้านนี้เมืองนี้ แล้วใครล่ะวันนั้นที่เดินป้วนเปี้ยนอยู่หลังเวทีและมาร่วมกับพี่น้องสูญเสียชีวิตไปตั้งกี่คนลืมไปหมดแล้วหรือไรพี่น้อง แสดงว่า7 ตุลาพวกคุณก็สร้างภาพมายิงพวกเราใช่ไหมเพื่อที่จะไปเป็นรัฐบาล มันไม่ใช่ครับเปลี่ยนทัศนคติเสียใหม่ เราไม่ได้เชื่อคุณสนธิ เราไม่ได้เชื่อคุณจำลองเลย แต่เราเชื่อในศรัทธาของเราเองว่าที่เรามาทำนี้คือทำเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ไม่ได้ทำเพื่อคุณสนธิและลุงจำลอง แต่เรามีจิตใจร่วมกันแค่นั้น นะครับว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้เราจึงมารวมตัวกันและสร้างมิติใหม่ทางการเมืองว่านักการเมืองไม่ว่าจะเลวมากเลวน้อยเราก็ขอปฏิเสธด้วยการโหวตโนครับพี่น้อง และมีอีกท่านหนึ่ง ที่อยากจริงๆผมไม่อยากเอ่ยนะครับแต่มีความรู้สึกว่าท่านใจแคบไปหน่อย ที่มองว่าการชุมนุมของพี่น้องพันธมิตรเนี่ย เป็นกลุ่มที่มาโหวตโนเสียคะแนนเปล่าๆก็คือคุณปุรชัยจริงๆท่านก็น่าจะอยู่ในส่วนของท่านเราจะโหวตโนก็เป็นส่วนที่เราจะอยู่ในส่วนของเราท่านมายุ่งเกี่ยวและก้าวก่ายอะไรกับประชาชนนี่ขนาดยังไม่ได้มีอำนาจวาสนา เข้าไปบริหารประเทศชาติคุณยังดูถูกประชาชนมากขนาดนี้แล้วถ้าคุณมีอำนาจวาสนาคุณไม่เหยียบหัวประชาชนมากกว่านี้เหรอครับพี่น้อง ไม่เห็นหัวประชาชนนี่คือการแสดงออกทางการเมือง ที่นักการเมืองสมควรที่จะยกย่องว่าประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้มีความตื่นตัวทางการเมืองสูง หรือนักการเมืองต้องการที่จะให้ประชาชนเป็นคนโง่ นั่นคือความล้าหลังไง พี่น้องครับ มีสุภาษิตสมัยก่อนในการต่อสู้ของพี่น้อง ที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมืองเขาบอกว่าทางภาคใต้ไม่รบนายไม่หายจนเที่ยวนี้เหมือนกันถ้าเราไม่รบกับนักการเมืองด้วยการโหวตโนเราก็จะตกเป็นทาสของนักการเมืองไปตลอดชีวิตเหมือนกันพี่น้อง การรบของเรารบด้วยการสันติ ด้วยสันติวิธีเราก็เบื่อการชุมนุมพี่น้องผมก็อยากกลับบ้านผมก็อยากไปเลี้ยงดูหมูหมากาไก่อะไรของผมทุกคนมีภาระมีงานมีหน้าที่แต่ทุกคนเสียสละมาได้จุดเดียวก็คือประเทศชาติและสถาบันใช่ไหมพี่น้อง อย่าดูถูกอย่าดูหมิ่นน้ำใจประชาชนกันมากนัก อย่าคิดว่าเป็นนักการเมืองอย่าคิดว่าตัวเองเป็นไม้บรรทัดแล้วเอาไม้บรรทัดไปวัดชาวบ้านเขาพี่น้อง ครับส่วนเรื่องของสันปันน้ำเรื่อง MOU ก็สรุปสั้นๆ ก็รู้กันอยู่แล้วปลายเดือนนี้ก็คงจะรู้ว่ารัฐบาลนี้จะรักษาแผ่นดินไทยไว้ได้ต่อไปหรือไม่พี่น้องครับ และที่อยากจะฝากนะครับคือการขยายความคิด การจัดเวทีต่างๆในภูมิภาคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของพวกเราที่เข้าใจแล้วขบวนการว่าการโหวตโนนี้มีคุณค่าอย่างไรกับประเทศชาติ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนอกจากมารวมตัวกันเพื่อจัดเวทีแล้วเราจะต้องลงทำงานในพื้นที่ให้หนักพี่น้องก็ขอฝากเราต้องยอมเหนื่อยเหนื่อยครั้งนี้คือการชิงแผ่นดินกลับคืนมาสู่ความชอบธรรมของพี่น้องประชาชน เป็นความชอบธรรมเพื่อรักษาบ้านรักษาเมืองไว้ให้ได้พี่น้อง ครับขอให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เรายังต่อสู้ต่อไปเดินหน้าต่อไปในนามของภาคประชาชนที่ไม่ยอมอยู่ภายใต้ กฎอำมหิตของนักการเมืองใดๆทั้งสิ้นครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่สุมิตรนวลมณีนะคะผู้ประสานงานพันธมิตรจากจังหวัดสงขลาค่ะเวลาที่พี่สุมิตรขึ้นมาพูดที่นี่นะคะมันรู้สึกได้อย่างหนึ่งว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะที่นี่และที่บ้านเนี่ยจะฟังอย่างตั้งอกตั้งใจนะคะและก็บางสิ่งบางอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะอย่างมากที่พี่สุมิตรนะคะได้ขึ้นมาพูดได้มาชี้แจงบนเวที พ่อแม่พี่น้องคะวันนี้นะคะมีเรื่องประชาสัมพันธ์ ที่วัดอัมพารามนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาจะมีการเสวนานะคะรวมพลังโหวตโนพัทยาสัตหีบ วิทยากรที่จะไปก็คือพลเรือโทประทีปชื่นอารมณ์นะคะคุณเทิดภูมิใจดี อาจารย์ชยพันธ์ประภาสวัสดิ์อาจารย์จำรูนณระนอง มีการระดมสมองของคณะกรรมการโหวตโนจากอำเภอต่างๆในจังหวัดชลบุรี มีศิลปินนะคะนักดนตรีไปร่วมด้วยนะคะมีวิทยากรรับเชิญ จึงขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะผู้มีอุดมการณ์โหวตโนในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมงานโดยทั่วกันนะคะพ่อแม่พี่น้องสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0891363742 ค่ะ 0891363742 ค่ะสำหรับในลำดับต่อไปนะคะพ่อแม่พี่น้องจะได้พบกับวงเสวนาสภากาแฟสภาประชาชนค่ะ
ขอบพระคุณครับ